หาจนตาย ตายคาสตังค์ ขอชาตินี้ไม่เอาพุทธังสรณังคัจฉามิ เอาแต่สตังสรณังคัจฉามิ อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในที่สุด ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายทุกข์มันก็เกิดขึ้น เกิดขึ้น เกิดขึ้น จนในที่สุด อวิชชาตัวแรกไม่ถูกเติมความรู้ถูก ความรู้แท้ ความรู้จริง ที่ว่าชีวิตเนี่ยมันต้องเติมอะไร อย่างที่เราบอก อันดับหนึ่งเติมสุขภาพที่ดี อันดับสองเติมอารมณ์ที่ดี อันดับสามเติมมิตรเติมเพื่อนที่ดี อะไรพวกเนี้ย ถ้าเราเติมพวกนี้เพื่อนพาไปปฏิบัติธรรมมาฟังเทศน์ นี่มีใครพามาบ้างไหม มีเพื่อนพาไปฟังพระพยอมเทศน์ดิ เพื่อจะได้ทางดับทุกข์บ้าง เขาบอกว่าได้เพื่อนดีเนี่ย เป็นครึ่งทางของความเป็นมนุษย์ประเสริฐ นั้นถ้าเราไม่เติมพวกนี้เลย วาสนาบารมีก็ไม่เติม ให้บุญดลบันดาลไปเกิดที่ปฏิรูปประเทศ คือประเทศไม่มีสงคราม ประเทศที่มีมหาลัยการเรียนรู้ โรงพยาบาลรักษาดี มีสมณะชีพราหมณ์เปลืองปราชญ์ฉลาด สอนให้ดับทุกข์ได้ ประเทศไหนที่มีสิ่งเหล่านี้ เราอยากไปเติม อยากไปอยู่ ไม่ใช่ต้องไปอยู่ไอ้ประเทศที่มันต้องอพยพหนีกัน ตอนนี้โยมอยากไปอยู่อิสราเอลไหม ไม่อยากไปอยู่ ไปอยู่ก็จะอพยพกลับไม่ทัน เป็นผ้าขาวมาเท่าไหร่ตอนนี้ 31 ศพ สูญไป สิ้นไป อายุยังไม่ทันมากเลย ไปตายในสงคราม ตอนนี้ทั้งสงครามทั้งคุกคาม มาขยี้ประเทศไทยเยอะจัง คนของเราตายไป 31 ยังโดนจับไปอีก เป็นตัวประกัน ทางการเมืองก็มีเรื่องคุกคามทางเพศ สงครามกับคุกคามนี่ มันมาแรงในช่วงนี้นะ พรรคการเมืองดังตัวนี้ปวดหัว เดี๋ยวถูกร้องเรียน ตบเมียบ้าง ตบแฟนบ้าง อะไรก็ไม่รู้ เยอะไปหมด พรรคดังคะแนนดี แต่เรื่องเยอะ จนมันไอ้ใครอยู่นี่มันก็เหลือเกิน มันเอารูปใส่ ใส่ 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 สส คนนี้ตบเมีย สส คนนี้ตบแฟน สส คนนี้คุกคามทางเพศ ใส่บานเลย มาเป็นแฟ้มเลย แล้วก็มาประกาศออกข่าว โยม นี่ถ้าเอาแม่ขาว ของเราสัก20 คนไปออกข่าว คนนี้แย่งผัวเขาคนนี้ตบคนคนนั้นเขางี้อย่างนี้ วัดสวนแก้วนะกลัว ต้องหยุดเทศจะเผาวัดทิ้ง ไม่ไหว ยังไงยังไงถ้าเรามารู้ ต้นสายปลายเหตุ อย่างที่พระพุทธเจ้าพบเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิด อัตตาและทุกข์ ไม่ได้ ถ้าเรา จับประเด็นได้ จับจุดที่เรากระชากให้โคนกับปลาย เพราะเรากระชากตรงกลางติดมาทั้งเต็มมือเลย กลางก็ถอน โคนก็ถอน ยอดก็ขาด ต้องการจับผัสสะให้แน่น แล้วจะกลายเป็นเรื่องว่าต้องขอทวนย้ำอีกที ทุกข์เกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะ ทุกข์จะไม่โผล่ถ้าเราไม่โง่เมื่อมีผัสสะ ทุกข์จะไม่มีถ้าเราเข้าใจดี เมื่อมีผัสสะ และทุกข์จะเกิดยากเกิดลำบาก เพราะเราควบคุมดีควบคุมเป็น ไม่ใช่อยู่แบบไม่ควบคุมเลยตาหูอย่าดูจะเห็นอะไร ก็เอามาต่อยอดให้มันปรุงเข้าไป ให้ชอบให้ชังไปตะพึดตะพือ นะ เนี่ย นั้นวันนี้เรื่องนี้อาจจะ มีหลับไปหลายคนนะ ใครไม่หลับถือว่าเก่งนะ อาตมาเตรียมใจไว้แล้ว ว่าวันนี้จะพยายามมองคนฟัง มองไปที่หมดอารมณ์เทศ ใครไม่หลับได้ นู่นไอ้ตัวเล็ก เอาละยังไงก็ตามนะ สิ่งที่ลึกยากลำบาก ถ้าเรามีปณิธานของเราว่า เราจะทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก เราจะพยายามเข้าใจในสิ่งที่ลึกซึ้งที่คนอื่นเข้าถึงได้ยาก เราจะฝึกจะฝนจะฝืน ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก แล้วเรื่องยากๆอาจจะกลายเป็นเรื่อง ง่ายสำหรับเรา บางคนมีนิสัยยังไงไม่รู้
ยังมีนะหน่อไม้ต้ม
ทำไม่ได้ยากเหลือเกิน
พูดถึงจะเอาทางนี้
ยังไม่ทันลองทำเลย
พูดถึงจะเอาทางนี้
ยากเหลือเกิน ทำไม่ได้หรอกยาก บอกโยมแม่มาฟังธรรมเราก็ไม่ไหวฟังยาก เทศง่ายอย่างนี้ยังบอกฟังยากอีกนะ แล้วจะเหลืออะไร นี่ไอ้คนเรามันไม่มี ปณิธานว่ามันจะต้องทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก ตามมา ขอคุยหน่อยนะ ที่ทำวัดใหญ่โตขนาดเนี้ย เขาสร้างกัน7 ไร่ 10 ไร่ เขาทำวัดได้แล้ว มาบอกมันไม่ได้ มันต้องเป็น100 ไร่สมัยนี้มันถึงจะเป็น อาราม มันถึงจะเป็น รมณียสถาน ถ้ามีนิดเดียวครึ่งไร่7 ไร่มันสร้างรมณียสถานไม่ได้สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ไปก็ หมดที่แล้ว ต้นไม้ไม่เหลือแล้ว ตั้งใจไว้ ตอนหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าคุณพยอม คุณไม่คิดไปสร้างสวนโมกไว้ชานเมืองบ้างหรือ เพราะคนในกรุงเทพอาจจะไปชัยยา600 กิโลสุราษฎร์ ไม่ไหว ก็ได้มาที่ นี่ได้ ได้ซึมซับบรรยากาศ ถึงไม่เหมือน 100% ก็ ใกล้เคียง แต่ก็ตั้งใจทำเต็มที่ บางครั้งเนี่ย สภาพคล่องที่จะให้ทำมันไม่มี แต่ก็ต้อง ยอมเป็นหนี้ เคยเป็นหนี้สูงสุด122 ล้าน แต่ก็พยายามจะไม่ทุกข์กับมัน ให้เจ้าของหนี้มันทุกข์ไปก่อน <laughs> แล้ว ถ้าเราทุกข์เราจะไม่มีอารมณ์หาหนี้หาใช้หนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราทุกข์เราก็ไม่มีอารมณ์ หาใช้หนี้ต้องไม่ทุกข์แล้วก็หาใช้ไป แล้วก็ประหยัดออมไป มาไอ้ช่วงที่เป็นครั้งแรกที่ซื้อแปลงเนี้ยแปลงนี้50 ล้าน แปลงที่นั่งอยู่นี่เป็นสวน9 ไร่ แต่ก็ให้ผ่อนส่ง5 ปี ก็โชคดีหน่อย ช่วงนั้นนะพยายาม ไม่ซื้ออะไรกิน ก๋วยเตี๋ยวก็ต้มไม่ซื้อกินไม่ซื้อฉัน อะไรอะไรที่อยากจะฉันเนี่ย ไม่ยอมซื้อต้องใช้หนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยฉันชดเชยทีหลังก็ได้ โยม ยังไงหัดเป็นคนว่า ฉันจะเข้าถึงสิ่งที่ พระพุทธเจ้าสอนว่าเข้าถึงได้ยาก แต่ถ้าเข้าถึงแล้วมันสบาย ถ้าทำได้สำเร็จแล้วมันสบาย มันภูมิใจ ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้คนมาวัดบอกโอ้ย ที่แบบนี้ยังมีอยู่ชานเมืองหรือเนี่ย ต้นไม้ร่ม ต้นไทรใหญ่ต้นโพโตอะไรเนี่ย มีเหรออย่างนี้ เขาไม่รู้นะคนแถวๆนี้เองบางคนไม่เคยโผล่เข้ามาเลย พอเห็นก็ตะลึง บอกใครมาทำกันไว้เนี่ย จะไปบอกกูเองก็ไม่ได้ เดี๋ยวอวดดิอวดที่มันเป็นกิเลส ก็ทำเป็นเฉยๆ มันก็รู้เอง อ้าวไงโยมนะ แล้วอาทิตย์หน้าเหลืออาทิตย์สุดท้ายแล้ว ที่จะมีเทศ ทุกวันอาทิตย์ต่อไปนี้ก็จะเหลือแต่ อาทิตย์ต้นเดือน
ต้นเดือน
จาก 4-5 เหลือ 1 พอไหวไหมโยม ไม่บอกยาก จริงๆนะไอ้คนที่มีนิสัยแย่เนี่ยนะเรื่องไม่น่าจะยากมันดันบอกว่ายาก นะ เรื่องน่าจะบอกทำได้ ถ้าเราเป็นคนแบบชอบพูดจะพยายามทำให้ได้ ตอนที่รับปากท่านอาจารย์พุทธะ จะพยายามทำให้ได้ เราก็พยายามไปพยายามมา นี่นึกเลยนะ บัดนี้ที่ดินเนี่ย เลยวัดสวนโมก วัดสวนโมก300ถ้วน ของเรา365
สาธุ
ที่นู่น300กว่า
อืม
เนี่ยมันก็ใหญ่ได้โตได้สำเร็จได้ เพราะคำว่า เราจะทำไม่ได้เราจะพยายามทำให้ได้ ก็พยายามไปพยายามไปพยายามไป เดี๋ยวนี้ แล้วก็คิดมันเรื่อยๆไปเดี๋ยวมันต้องนู่นได้นู่นนี้ได้นั่นได้ จะมาได้รอโยมบริจาคอย่างเดียวไม่ไหวแต่วันนี้ก็โชคดีนะ มากี่รายนะโยม ช่วยซื้อที่ดิน3 หรือ 2 รายละหมื่น
นะ
แต่รอไม่ได้ เดี๋ยวนี้ทำอะไรขายเองไหม เผาถ่านขาย
อืม
พระเผาถ่าน
อ๋อ
ใช้หนี้ที่ดิน ตอนนี้ก็เผาถ่าน
อืม
เผาถ่านขายซื้อช่วยใช้หนี้ที่ดินม
อืมั
นก็แปลกเหมือนกันนะ ไม่เคยมาก่อนไม่เคยมีไอ้ตัวนี้มันเพิ่งเข้ามา
อืม
โยมแถวเนี้ยบ้านจัดสรรแถวเนี้ย
อืม
เขาปลูกบ้านจัดสรรเสร็จมา10 ปี 20 ปีมีไหม มี20 ปีมีไหมถึงไหม
นี่
ต้นไม้มันก็โต พอโตมันละโค่นเองอะไรเขาก็ตัด แล้วก็เอากิ่งมาให้เรา
อ๋อ
วันละคันรถ2 คันรถ
อืม
ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรก็ได้วันละ400 500ทุกวัน มันมีรถมารับเหมา เหมาคันละ300 400 500มาขนเอาเองเลื่อยเอาเองตัดเอาเอง มาท่อนยาวมันก็ทอน ใส่ไปตัดเอาเอง แล้วมันเกิดทะเลาะกัน พี่น้องกันแท้ๆมาแย่งไม้ที่วัดสวนแก้วทะเลาะกัน
อืม
เราก็นึกในใจ เอ๊ะเราเป็นเจ้าของที่ให้เขาไปทำไมเนี่ย
น่า
ก็เลยไปซื้อเตาเผาถ่านมา 70,000 ไม่ใช่แบบโนเนมนะไม่ใช่แบบถังกะลอน
อา
เผาทีละนิดละหน่อยแล้วร้อนแทบตาย
อืม
ไอ้นี่ไม่มีความร้อนเลยอยู่ข้างๆมันไม่มีความร้อนเลย
อืม
มันกรุหนา แล้วก็อัพด้วยไฟฟ้าเนี่ยอัพปั๊บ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  ไม่ใช่มาจุดน้ำมันทีนะ เดี๋ยวไปดูสิลองไปดูสิโยม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ มันไม่มีมลภาวะเลย ตอนนี้ เตาหนึ่งขายได้เท่าไหร่ 5,000 บาท
โอ้โฮ
เดี๋ยวจะทำให้ได้เดือนละ10 เตา เพราะ 3 วัน
โอ้โฮ
2 วันเอง 3 วันก็เปิดได้เปิด
อืม
ใส่ไปอัพเป็นลูกอีกวัน 2 วันเปิดได้แล้ว แล้วถ่านดี ไม่เหมือนกับเผาไอ้เตาอะไรดินลึกอะไรวันนั้นนะ ไม่ค่อยดีอันนี้แกล้งยาว แล้วบังเอิญตอนนี้โชคดี โยมเขาถวายรถ6 ล้อ 10 ล้อ ไอ้ที่กั้นคอกสูงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
มันไม้แข็งทั้งนั้นเลย
อือฮึ
ก็เลยถอดน็อตออกซอยเป็นท่อนๆแค่นี้ ยัดเตาใส่
โอ้
โอ้โหมันวัตถุดิบมันมาเอง
อืม
บวกกับสมองคิด
อือ
ตอนนี้เตาละ 5,000 เดือนหนึ่ง10 เตาเท่าไหร่2 เดือน 2 เดือน 170,000เป็นไง คืนมาแล้ว แล้วคราวหน้าต่อไปละ หลังจากใช้หนี้หมดถึงคราวเรามั่ง
อืม
นะ จะได้ทำบุญช่วยโรงเรียนช่วยโรงพยาบาล แต่สิ่งที่จะทำที่สุดก็คือ อยากทำต่อไปไม่หยุดก็คือเด็ก นักเรียนที่เขามาหาทุนเนี่ย
อืม
สงสาร มัน อยู่ตรงนู้นไม่มีงานทำและก็ไม่มีไอติมกินไม่มีขนมกิน มาอยู่ที่นี่โอ้ กล้วยอ้อย มาโชคดีจริงๆช่วงนี้โยมมาเห็น ซื้อขนมแจกเด็ก
อืม
เราก็ทุนไปหน่อย ตายเราแจกเองก็คง ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
อืม
เพราะต้องเตรียมเก็บ ใช้หนี้เขาอีก72 ล้าน ไปสิ้นสุดเอามิถุนา67ยังไงก็ฝากโยมนะ ช่วยบอกบุญด้วยปากก็ดีไม่มีตังค์ทำใช้ปากได้ไหม
ได้
ไปเจอใครที่เขาเงินล้นเงินเหลือ เอามาแบ่งช่วยหน่อยดิ พูดเป็นหรือเปล่า ใช้ปากชักสายบุญเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ช่วยหน่อย จะได้หมดหนี้เร็วๆวันนี้ก็แค่นี้ขออวยพรให้ทุกท่าน จับกระแสปฏิจจสมุปบาทฝ่ายทุกข์สกัดทุกข์โดยคุมผัสสะให้อยู่ แล้วก็จะเป็นผู้ ทำสิ่งที่ทำได้ยาก ทำ สิ่งที่ยากลึกซึ้งให้ง่ายขึ้น ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด เหยียดตัวให้ตรง ดึงลมหายใจเข้าลึกๆ
ในพระรัตนะแห่งองค์สาม ประทานความวิปผาโรทรงทวิน แด่พระราชธรรมนิเทศเป็นอาจิน สู่แดนดินวิมุตติรสจรดนิพพาน ขออนุญาตกล่าวนำแผ่เมตตาเจ้าค่ะ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชา อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบขอบพระคุณพระธรรม ที่มีอยู่ในหลวงพ่อเจ้าค่ะ น้อมใจกราบพร้อมๆกันนะเจ้าค่ะ อัญชลีวันทาอภิวาท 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 อัญชลีวันทาอัญชลี
โยม